นี้สวัสดีครับผมไม่ได้มาแค่สองแล้วผมมาถึงห้าแล้วตรงนี้ซัดเลยหรือเปล่าครับผมวาง skill หุ่นยนต์รัวๆแล้ว creep ผมเยอะมากแล้วเสกหุ่นยนต์มาก่อนเลยครับผมสองตัวหวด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 ป้อมเข้าไปหวดป้อมเข้าไปข้างล่างโผล่แล้วสองคนแล้วผมไปต่อเลยครับผมหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์มีข้างหลังสองตัวเข้านะครับผมแล้วเสกมาอีกหนึ่งตัวแล้วมาเลยครับผมแล้วแทงป้อมอีกสักสองนัดก็ดีแล้วตีป้อมต่อไม่ได้ครับพี่แต่ว่าหุ่นยนต์ตีอยู่แล้ว van ซอยเอาซอยเอาซอยเอาแล้วเรียบร้อยครับผมตายสองตัวเสกมอนมาปุ๊บ ulti มาอีกครับแล้วตรงนี้หนึ่งนาทีครึ่งตีบ้านตีบ้านโอ้ creep ไม่เข้า summon summon ไปมั่วช็อตนี้มั่วกดหนึ่งรัวๆเรียบร้อยครับผมนาทีครึ่งจบ ครับเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จัดไปเลยละกันนะครับผมสำหรับฮีโร่ใหม่ Goverra ในตำแหน่งป่านั่นเองนะครับซึ่ง rune แฝงที่ผมใช้ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผม Holy Thunder นะครับกับเซตที่จบไวที่สุดนะครับผมก็จะเป็น combo หมิง van โอเมก้าเฮเลนแล้วก็ Goverra นะครับผมเอาจริงโมเดลตัวละครถือว่าสวยมากเลยนะครับดูแบบกัปตันนะเออดูเท่ดีอ่ะอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ test เวียดนามนะครับผมที่ผมมาลองเล่นนะฮะซึ่งตัว Goverra เนี่ยก็น่าจะเข้ามาตอนที่อัปเดตใหญ่หรือว่าตอน re-rank เลยนะครับผมนี่ครับผมเจอผู้เล่นเวียดนามครับซึ่งสูตรที่เราจะเล่นกันนะครับผมคือผมจะให้ van ไปอยู่เลน Dark Slayer นะก็คือเลนคนเดียวนะครับผมซึ่งเอาไปหมดทั้งทีมเลยนะฮะส่วน Goverra เนี่ยจะไล่บาร์มเลสนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปถลุงตอนที่เราฟาร์มหมดป่านะครับซึ่งความเก่งของ Goverra มันคือการเสกมอนนะครับซึ่งมอนเนี่ยตีแรงมากนะครับผมแล้วก็แทงได้ด้วยนะครับซึ่งมันน่าจะเหมาะสำหรับในการดัน wave นะครับผมหรือว่าการเล่น teamfight ที่ดีนะครับเริ่มเกมมาก็ต้องรีบอัพสองเลยนะครับผมเพื่อที่จะได้ใช้ รัวๆอุ้ยเซิร์ฟนี้พูดภาษาไทยแล้วเหรอ อุ้ยโหไวจัดทีมกู <laughs> เอาจริงๆแอบตีไกลอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป skill หนึ่งพยายามกดรัวๆนะครับผมมันจะแยกออกมาด้วยนะฮะซึ่งการฆ่า creep หรือการ last shot creep ต่างๆนานาเนี่ยจะทำให้เราได้ minion เพิ่มนะครับผมซึ่งยิ่ง minion เยอะก็จะยิ่งเก่งนะครับเดี๋ยวนะข้างบนจบแล้วเหรอ ไวจังอะเดี๋ยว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 อุ้ยแต่เอาจริงๆมันฟาร์มไวมากนะทุกคนดูดิหนึ่งนาทีเลเวลสี่แล้วนะครับผมแต่ว่าได้ wave กลางด้วยจริงๆถ้าไม่ติด wave กลางด้วยนี่น่าจะเร็วกว่านี้นะเฮ้ยน้อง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 คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ Goverra โชว์ก่อนใจเย็นๆเฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะลูกมาจากนี้ครับผมเสกปุ๊บปั๊บปั๊บ ulti ล็อกหัวครับมันจะทำให้ creep ทุกตัวมาลุมตัวนี้นะครับผมแล้วก็ซัดเลยละกันนะครับเออเออเออน้อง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 คือ lauriel มาแล้ว lauriel มาแล้วเวลสามเอาลุมดีมอนมีมอนมีมอนโอเคโอเคโอเคมีมาหลอดอีกตัวหนึ่งด้วยโอ้โหมี wave อุ้ยมี wave ตัวใหญ่ด้วยทุกคนดูดิอะไรวะน่ะมันคือมอนของตัวอะไรกันน่ะทำไมมันโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  คือ take หนึ่งมันไวไปมันยังไม่ทันลงโฆษณาเลยเพื่อนหนึ่งนาทีจบบ้านรีบจังอ่ะกูยังไม่ได้โชว์ของเลยเฮ้ยอีก take ครับผมอ๋อผมลืมบอกทุกคนไปนะครับส patch หน้านะครับผมมันจะมี skill Challenger เพิ่มมาอีกหนึ่ง skill นะครับก็คือตัวนี้นะครับผม Reinforcement นะครับทุกคนสังเกตตอนเกมเมื่อกี้ไหมนะครับมันจะมีหุ่นยนต์เดินมาตามข้างหลังนะครับซึ่งไอตัวนั้นนะมันนับเป็น creep นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถเสกเราตีป้อมตรงไหนเลยก็ได้นะครับผมส patch หน้านะฮะรอบนี้ผมจะไม่ฟาร์มป่าแล้วนะครับผมจะลองเอาตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะจบกี่นาทีนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าฟาร์มป่ากับไม่ฟาร์มป่ามันก็มีค่าเท่ากันเลยนะครับเมื่อกี้ไม่ทำอะไรเลยแล้ว patch หน้านี่ผมบอกเลยนะครับบอกว่าคิวก็อดอย่างมานะครับผมกับ spell Challenger อันนั้นนะครับเสกปุ๊บตีบ้านได้เลยนะครับ มาครับทุกคนรอบนี้ผมจะไม่ได้เอามาแค่คนเดียวนะครับแต่เราจะเอามากันถึงห้าคนเลยนะครับผมสำหรับ Spell Challenger หุ่นยนต์อันนี้นะฮะแล้วก็ตามสูตรเลยนะครับผมฮีโร่เซตเดิมนะครับรอบเมื่อกี้นาทีครึ่งรอบนี้จะเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ้าวสวัสดีครับพี่พี่เวียดนามครับผมฮงไซลัมโอ้แล้วตัวเคลียร์บ้านไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับมีวีล่าตัวเดียวผมบอกเลยเลนลิโป้สยองไปเว้ยพวกเรารองเท้ารถ cooldown ครับผม let's go ผมก็อัพสองไวๆเลยครับรอ summon ไม่ต้องมาลิงก์ผมครับลิงก์ van นู่นเฮ้ยสวัสดีครับลิปโป้คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณจะโดนอะไรโอ้โหแล้วผม summon เลยครับผมแล้ว van ผมมาแบบนี้สวัสดีครับผมไม่ได้มาแค่สองแล้วผมมาถึงห้าแล้วตรงนี้ซัดเลยหรือเปล่าครับผมวาง skill หุ่นยนต์รัวๆแล้ว creep ผมเยอะมากแล้วเสกหุ่นยนต์มาก่อนเลยครับผมสองตัวแล้วมาแล้วครับผมไม่ได้มีแค่สองแต่มาโคตรเยอะเลยครับผมหวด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 ป้อมเข้าไปหวดป้อมเข้าไปข้างล่างโผล่แล้วสองคนแต่ไม่มีใครมาช่วยเลนนี้บอกเลยว่า happy happy มาแล้วครับผมเอมิลี่แต่ว่าลีโป้ไปก่อนแล้วแล้วตรงนี้เอมิลี่แถมอีกหนึ่งตัวแล้วผมไปต่อเลยครับผมหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์มีข้างหลังสองตัวแล้วเดินมาต่อแบบนี้มาแล้วอีกสามตัวครับผมถ้าวางหุ่นดีๆก็ไม่ต้องรอ creep เข้านะครับผมแล้วเสกมาอีกหนึ่งตัวแล้วมาเลยครับผมแล้วแทงป้อมอีกสักสองนัดก็ดีแล้วตีป้อมต่อไม่ได้ครับพี่แต่ว่าหุ่นยนต์ตีอยู่แล้ว van ซอยเอาซอยเอาซอยเอาแล้วเรียบร้อยครับผมตายสองตัวเสกมอนมาปุ๊บ ulti มาอีกครับผมกด ulti เพื่อให้มอนไปลุมตีวีลาวิเดียวหายแล้วตรงนี้หนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีครึ่งมาเลยหรือเปล่าครับผมแล้วลาวิวมาบอกว่าจะกันอะไรได้ครับผมตรงนี้ตีบ้านเพื่อนตีบ้านตีบ้านโอ้ creep ไม่เข้า summon summon ไปมั่วช็อตนี้มั่วกดหนึ่งรัวๆเรียบร้อยครับผมนาทีครึ่งจบเป็นเกมที่สอง คือส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะ combo van หมิงนะครับผมแต่ว่าไอที่สำคัญเลยอะคือ Spell Challenger อันใหม่นี้นะครับผมซึ่งถ้ามันไม่ nerf เนี่ยแม่งมีผลกับเกมเยอะจริงนะลองนึกภาพดูนะครับผมคิวก็อตแบบร้อยสองร้อย stack นะครับออกไปดอยป้อมคนเดียวเล่นคู่กับลูอี้เลนกลางเนี่ยโอ้โหใครจะหยุดพี่แกเขาได้ป้อมไม่เหลือนะครับ patch หน้าเอาจริงก็แอบเป็น spell ที่ buff Goverra ไปในตัวด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันช่วยในการ summon มอนนะครับซึ่งมอนเยอะแบบนี้แล้วต้นเกมแบบนี้ก็บอกเลยครับว่าหยุดยากนะครับผมอันนะอันนี้เป็นรอบเกมที่สามนะครับผมซึ่งอาจจะมีบางคนนะครับที่อาจจะคิดว่า van หมิงอ่ะเล่นยังไงมันก็โกงมันก็โหดนะครับรอบนี้เราจะเปลี่ยน van เป็นคาเฟนี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะต่างกันไหมนะครับผมในเกมนี้นะแต่เราจะเล่นเซตเดิมแผนเดิมเลยนะครับผมก็คือ Goverra และห้า spell เสกมอนนะครับเอาจริงมันไม่ได้แค่เสกมอนนะครับมันบอกว่ามันจะสร้างโล่ให้แก่ฮีโร่พันธมิตรเป็นช่วงๆด้วยนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าไอการปล่อยเลนหนึ่งแล้วก็เล่นสี่เล่นห้าคนตั้งแต่ต้นเกมอาจจะเล่นได้ในเซิร์ฟจริงก็ได้นะครับทุกคนหรือถ้าเข้าเซิร์ฟจริงปุ๊บก็อาจจะมีการ nerf หน่อยนะครับแม้มันจะโกงไปรอบนี้เจอใครงูเย็นอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่เวียดนามเกมที่สามตีไหนครับเนี่ยตีเดิมหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับรอบนี้เป็นคาเฟนี่นะครับผมมาเราจะเล่นสูตรเดิมนะครับแล้วเขาเอามาหลอดมา offlane นะครับผมเป็นตัวกันบ้านที่ดีระดับหนึ่งเออสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนพี่ไม่ได้มาคนเดียวน้องเหลามันเลยเพื่อนเรียบร้อยไปแล้ว first blood เอาถ้าคนตายแบบนี้ผมก็ได้มอนเพิ่มด้วยหรือเปล่านะครับนี่ summon มอนเลยละกันครับผม จริงๆถ้าให้ดีนะต้อง summon เป็นจังหวะนะครับแต่ว่ากดไปก่อนก็ไม่ใช่ปัญหาอุ้ยด้วยมันแทงป้อมได้เยอะด้วยนะทุกคนดูดิโดนป้อมยิงไปตั้งหลายนัดนะครับยังไม่ตายอ้าวหวัดดีครับลินดิสเสกมอนมาแบบนี้น้องน้องกันแบบนี้เลยเหรอน้องใจเย็นใจเย็นเรามาอีกครับผมมาหลอดมาแบบนี้ผมซัดเลยผมซัดเลยโอ้โหโดน stun อะไรไม่รู้เรียบร้อยครับผม double kill ครับเฟนี่เลนล่างโผล่สองคน sup เลี้ยง carry แต่รู้หรือไม่ครับว่าเขาตีบ้านช้าแล้วผมมากันขนาดนี้บอกเลยว่าบ้านพี่แตกนะครับผมมาแล้วครับผมหนึ่งนาทีมาถึงป้อมสามแล้วแล้วลินดิสมาตรงนี้ skill สองไปเสกมันมาตู้มเรียบร้อย ultimate ของคาเฟนี่แล้วตรงนี้งัดไปที่มาหลอดแถมป้อมอีกหนึ่งคนเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับผมพี่จะกลับมากันบ้านกันไหมครับรู้สึกว่าเลนล่างจะกลับมากันแล้วแล้วผมมี ulti ครับผมเสกมอนทุกตัวเพื่อให้ลุมวีล่าแล้วก็มาตรงนี้ต้องอห้าแล้วนะครับถ้าไม่อห้ามันจะจบแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับลินดิสตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วซัดป้อมซัดป้อมซัดป้อม summon มอนซัดป้อมซัดป้อมซัดป้อมลาวิวเดินกลับมากับลัมเบอร์เดินมาแบบนี้บอกเลยว่าจบเกมหนึ่งนาทีครึ่งอีกแล้วครับผมไม่ต้องเป็น van ก็ได้รอบหน้ากูลองตัวอะไรดีวะเทลบ้างละกันอ่ะ เกมที่สี่ครับรอบนี้อาจจะคาเฟนี่ tier สูงไปลด tier ลงมาหน่อยเป็นเทวนัสละกันนะครับตัวละครที่ไม่น่าจะถูกแบนใน patch หน้านะครับผมแต่ก็จะเล่นเซตเดิมนะครับมาอันนี้แบบทำสถิตินาทีครึ่งแบบสามเกมติดเลยนะครับเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้อาจจะมีแบบสักสองนาทีนะฮะอ่านี่คิวกรอสนะครับผมแล้วเป็นลินดิสนะครับแล้วก็ไปเล่น dark เหมือนเดิม ตามสู้ตามสู้ไปเลยครับผมจริงผมว่าตัวละครอย่าง Goverra ก็เป็นตัวละครที่ฟาร์มไวระดับหนึ่งนะครับผมไวไม่ไวเดี๋ยวลองไปเล่นปกติสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เล่นแบบนาทีครึ่งมาสามเกมแล้วลอง test ดูนะครับผมว่า combo นี้มัน work ไหมอ้าวสไลด์มาแล้วแบบนี้บอกเลยว่าไซยองนะครับแล้วพี่ตีส่วนผมด้วยเอ้าได้ stack ดิครับแบบนี้พี่มีคิวกอดพี่รู้หรือเปล่าว่าถ้าพี่ตายให้ Goverra นะมันจะทำให้ creep ของพี่นะตัวใหญ่ขึ้นนะครับเรามาเลยครับผมแบบนี้อ้าวเผลอไปกดใส่ creep ตัวนั้นว่ะแต่ก็ได้อยู่นะครับนี่อ่ะมาเดอ่ะเดอ่ะเดข้างล่าง sup carry เลี้ยงกันแล้วแต่ว่าพี่มีโอเมก้าตรงนี้นะครับผมโอเคคิวกรอสมาอีกหนึ่งตัวเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูไม่ได้มาคนเดียวเพื่อนน้องต้องใจเย็นๆน้องต้องใจเย็นๆนะเพราะว่า creep มันตกใส่หัวแล้วลินดิสมาช่วยอีกหนึ่งคนแบบนี้เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนเลยครับผมต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าสามเกมสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ bot นะครับทุกคนมันคือคนนะครับที่มาลองในเซิร์ฟ test นะครับผมเออถึงสไตล์การเล่นมันอาจจะดูเป็น bot นะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้เขาไม่ได้สนใจสกอร์กันอยู่แล้วนะครับผมและอย่างก็จะเป็นผู้เล่นที่แบบว่ามาลองคงลองของมา test ระบบกันนะครับผมแต่ตอนนี้หนึ่งนาทียี่สิบวิผม double kill ไปแล้วแล้วป้อมตีผมแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วผมจะตายผมจะตายแต่ผมก็ยังไหวและคิวก็จะมาเอาผมแล้วผมตายจริงนะครับเนี่ยช็อตนี้โอเคครับผมกูตายนาทีครึ่งแต่ว่ายังมี creep อยู่มีสมุดด้วยไอ้เหี้ยมันก็เหมือนสมุดลอยได้เหมือนกันอุ้ยอุ้ยเริ่มรอบนี้เริ่มมีภาพรอบนี้เริ่มมีภาพไม่ไหวนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ว่าก็ยังไหวอยู่ดีนะครับเพราะว่ายังมีหมิงวิวให้ฮิวให้อยู่เขาจะจบบ้านได้หรือไม่ตรงนั้นไปถึงไหนแล้วโอ้โหผมว่าจบไม่ได้แน่เลยครับรอบนี้น่าจะแบบมีช้าหน่อย ดี พี เอส ไม่จัดจ้านเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับผมแต่ก็ยังเหลือ creep เอาจริงถ้าผมไม่ตายเนี่ยอาจจะจบได้นะครับแต่ว่าผมว่าผลลัพธ์ก็น่าจะไม่ต่างครับผมปั๊มคิวกันยับยับเลยอืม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 รอกูด้วยเพื่อนเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยโอ้แล้ว skill โอ้โหมาอีกแล้วนะครับเนี่ยเสกมอนโอ้โหคือมันไวนะเอาจริงทุกคนคือ cooldown แค่หกสิบวิเองนะเสกมอนมาตีบ้านได้รัวๆคิวก็อต patch หน้าผมว่าแม่งโคตรมาเลยนะเอาจริงๆอ่ะน่าจะโกงมากเลยนะครับผมอ่าอ่าซัดเข้าไปคลิปอ่าอ่าปั๊มปั๊มปั๊มอ่าปั๊มปั๊มเอา เอาเอาปั๊มปั๊มปั๊มเข้าไปเอาปั๊มเอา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 คลิปเอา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  เรียบร้อยครับผมรอบนี้ก็ช้ากว่าตามที่คาดไว้เลยนะครับซึ่งเกมเมื่อกี้ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสองนาทีครึ่งนะครับผมก็ถือว่ายังเร็วอยู่ดีมารอบนี้เรามาลองเล่นปกติกันบ้างดีกว่านะครับผมเพื่อจะได้รีวิว skin แล้วก็จะได้ดูความเก่งของตัวละครมันด้วยนะครับมารอบนี้จะเป็นโกล่าป่านะครับผมเล่นปกติกันบ้างนะครับผมเล่น content ไปหลายเกมแล้วนะครับเพื่อที่จะได้รีวิว skill ต่างๆของตัวละครนี้นะครับผมอ่ะเริ่มเกมมาแล้วก็รีบอัพ skill สองเลยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ skill สอง reset ไวๆนะครับผมก็ feel เหมือน tulen นะครับผมแต่ว่าแค่เป็นเสกมอนนะฮะ เกมนี้ผมก็จะไปถล่มเลนของลิปโป้แล้วกันนะครับเสกมอนโบมมาครับผมอันนี้เรามีหมิงช่วยฟาร์มด้วยนะครับ ดูดิฟาร์มโคตรไวอะครับท่านผู้ชมละมอนอย่างเยอะอะดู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 มันตีอยู่ดินดีดิเชี่ย คือผมว่ามันเป็นตัวที่น่าจะฟาร์มเร็วที่สุดในเกมเลยนะเออท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถบอกผมได้นะครับผมแต่ถ้าดูจากเวลาในการฟาร์มต่างๆแล้วเนี่ยผมว่ายังไงก็เร็วที่สุดในเกมนะครับดูดิ creep กลางแบบยังไม่ทันชนเลยนะครับ บูจะตายแล้วอะแต่ว่าเรามีหมิงด้วยนะครับผมส่วนนึงแต่ที่จริงผมว่าต้นเกมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะถ้าแบบใครที่ดูเป็นจริงๆก็น่าจะรู้นะครับว่า Goverra มันฟาร์มไวจริงนะครับผม ดู เรียบร้อยครับผมหนึ่งนาทีสิบสี่วิฟาร์มเสร็จนะครับตรงกลางนัวอยู่โอ้โหไหวด้วยนะครับนะตรงกลางเดี๋ยวพี่ชายสี่ศูนย์กันแล้วเหรอรีบกันจังอะ ข้างบนพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วพี่ปาหุ่นใส่แล้วปา skill หนึ่งกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับถ้ามีคนตายหรือ minion ตายเนี่ยมันก็จะมี creep เพิ่มด้วยอีกนะครับผม รู้สึกว่ามันก็จะคล้ายๆกับคิวกอนนะครับถ้าสมมุติว่าเราแบบลาดคงลาด creep อะไรเงี้ยได้เนี่ยมันก็จะได้ minion มาเพิ่มนะครับผมซึ่งยิ่ง minion เยอะเนี่ย ก็จะยิ่งเก่งนะครับผมและ minion ของมันเนี่ยสามารถรวมแล้วเอ้ยกระต่ายกระต่ายชมพู ลอง ulti เลยแล้วกันครับ ulti ของเขาเนี่ยถ้าปักใส่หัวปุ๊บจะติดสถานะนะครับผมไม่แน่ใจว่า stun หรือ slow แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่กำหนดปุ๊บอะมันจะเอา damage ที่ทำความเสียหายได้ทั้งหมดในช่วงเวลานั้นนะครับมาทวีคูณให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็พูดง่ายๆยิ่งโดนยิ่งแรงนั่นเองนะฮะ คือแบบพอผมเดินกันแบบไม่เกรงใจอะดูดิ รองเท้าลด cooldown ครับ สำคัญ summon ไว summon รัวๆแล้วข้างล่างผมมา ดูดิมันฟาร์มเร็วมากเลยนะปักหมุดเลยแล้วกันครับน่าจะตายแล้วอ๋อโดน stun ก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็นัวเลยแล้วกันครับหุ่นยนต์ปับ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 เรียบร้อย double kill จริงผมชอบความแบบโมเดลของมันนะผมว่ามันเท่ดี ดูความเร็วในการตีมังกรบ้างดีกว่านะครับผม นี่ผมเวลหกแล้วเหรอวะเนี่ย ซึ่งไอเทมทีเด็ดของตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมคือดาบปักนะครับหรือว่า Soaring Aura นั่นเองนะฮะเอา ulti เลยเพื่อนอาจจะมัวอะไรไม่รู้ครับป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 ับมัว damage ครับผมโอ้โหปัดแปด ก็คือยิ่งโดนตีเยอะก็คือยิ่งโดนเจาะเกราะนั่นเองนะครับซึ่งดาบปักของตัวนี้โกงมากเพราะว่าโดน damage โคตรรัวนะครับผม ตามมาที่ห้า kill วางหุ่น skill หนึ่งกดรัวๆเรียบร้อย Dominating ที่มาตีกระต่ายต่อ ขออนุญาต stun นะผมเรียบร้อยครับ แล้วใครจะไปหยุดมันไหวตัวนี้ถ้าเกมนำถามจริงเถอะ สู้ยังไงวะเนี่ย เริ่มการวางกำลัง มันฟาร์มไวมากเลยทุกคนแบบ หนึ่งสอง creep ตายหนึ่งสอง creep ตาย สิบแปดศูนย์ฝั่งตรงข้ามเขาแบบยังไม่ท้อใจใช่ไหมจัดไปครับผม ulti เลยแล้วกัน เรียบร้อย ultimate ใส่ไปหมดน้องเดี๋ยวพี่หนึ่ง วี เอส ห้าเอง พี่ว่าพี่ไหวแล้วฝั่งตรงข้ามเขาไม่เล่นแล้วหรอวะนะ <laughs> โอเคยังยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ อืมนงว่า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 โอเค โอเคครับได้ key item แล้วผม ไอเทมสุดโกง Soaring Aura แล้วก็พวกแบบโลกีเคิร์ดฟอร์ดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับออก อือหือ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 ปั๊มคิวปั๊มคิว อืม ปักหุ่น W หนึ่ง ผมว่าฟอร์ตี้ดีว่ะ เนาะ ไอเทมที่ดีน่าเป็นฟอร์ตี้ครับ stun นะผม โอ้โห โอ้โหดูหุ่นยนต์ผมสิ โอ้โห มันเวอร์ไปไหม โอ้โห โอ้มาดินี่ผมไม่ได้ตี bot ใช่ไหม คือคนนะครับเนี่ยทุกคนอาจจะดูแบบเหมือนไม่ไม่ไม่ค่อยแบบว่าเรียกว่าไงเดียผมว่าอันนี้อาจจะเฟี้ยวก็ได้นะสเวนแฮนเดอร์นะ โอ้โห creep ตียับยับอืมอืม อืมอืมอืมยี่สิบสามบาท pentakill รัวๆอืม pentakill อีกอืม เอาไงกัน อืม เขาเกิดไม่ทันแล้วนะตายรัวเกินน่าจะ minion เอ็นแล้วนะครับ ไม่ออกมาแล้วอะขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> เฮ้ยยังสู้อยู่กับเพื่อนคือเอมิลี่ยังสู้แต่เพื่อนเนี่ยไม่ออกมาแล้วโอ้ยยังออกไปอีกวะโอเค เอามาดิ อ่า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 โอ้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 หิวหน่อยเพื่อนหิวหน่อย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 โอเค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 อ่ะหมดดง หรือจริงๆคือ bot กันนะไม่น่าใช่นะ โอเคช่างมันเถอะครับห้านาทีจบบ้านนะผมไปกันเถอะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครอย่าง Goverra นะครับผมเรียกว่าถ้าเข้าเซิร์ฟแล้วยังไม่โดน nerf เรื่อง damage ในการฟาร์มหรือว่าต่างๆเนี่ยโกงแน่นอนนะครับตัวนี้จากใจคนเล่น RoV มานานเลยผมว่าเป็นตัวตัวหนึ่งที่แบบต้องแบนอ่ะและโมเดลก็เท่ด้วยไม่รู้ว่า skin เข้าเนี่ยจะเท่อีกขนาดไหนนะครับผม เอ็ม วี พี ต้องได้อยู่แล้วนะผมสำหรับเกมนี้เก้า kill จัดไป damage น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกๆนะครับผมเท่าไหร่เนี่ยอ๋อ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมใช้ได้ สามสิบเจ็ดศูนย์ สกอร์ อันนี้ก็เป็นการเล่น Goverra นะครับผมในเซิร์ฟ test เวียดนามนะครับผมก็จะเจอผู้เล่นที่แบบเล่นโยนๆกันเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่บางทีก็เจอแบบโหดมากนะครับทุกคนแต่ไม่ว่าคุณจะเล่นโหดแค่ไหนผมก็บอกเลยนะครับว่า Goverra เนี่ยเป็นตัวที่โหดมากแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอยากให้ปรับหรือว่าอยากให้ nerf อะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเผื่อทีมงานเขามาอ่านนะครับและสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมาแน่นอนครับ Goverra patch หน้าอย่างโกง